เมื่อปลายปี หกสอง ยานแม่ของยูนี่ได้ทะยานขึ้น และได้เริ่มเดินทางอย่างช้าๆ
Uni คือแอปพลิเคชันที่เข้าไปทำธุรกิจเดิม แต่เปลี่ยนการกระจายผลประโยชน์ใหม่ ให้กลายเป็นเศรษฐกิจแบ่งปัน
ยูนี่คืออนาคตยั่งยืน ยูนี่คือการร่วมมือแบ่งปัน ยูนี่คืองานที่ทำด้วยหัวสมองและก็หัวใจ
ธุรกิจรีไซเคิลเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ Uni Platform ผู้ขายจะได้ราคาที่สูงที่สุด ส่วนผู้ซื้อก็ได้ราคาที่ต่ำที่สุด วันนี้ Uni จึงต้องเร่งสร้างตัวแทนทั่วประเทศ เพื่อหา Product Manager และ Regional Manager ที่จะไปดูแล Uni ทั้งอาเซียน
Truck ไม่ใช่แค่รถสิบล้อ truck คือยานพาหนะทุกชนิดคือการเคลื่อนย้ายของจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง โดยที่เราเป็นแค่ตัวกลาง เรามา empowering คนตัวเล็ก คนตัวเล็กในระบบขนส่งสินค้าคือคนขับสิบล้อที่เป็นเจ้าของรถเอง
เราไม่ได้พูดแค่ประเทศไทย เราไม่ได้พูดแค่อาเซียน แต่วันนี้ยูนี่ต้องการไประดับโลก
วันนี้ยานแม่ของเราไปด้วยความรวดเร็ว และจะไม่มีใครตามเราทัน
สุดท้ายอยู่นี่คือสิ่งที่ท่านจะขาดไม่ได้จริงๆ ถ้าท่านตั้งใจที่จะเปลี่ยนทุกอย่างมาสู่โลกสมัยใหม่ เพราะอยู่นี่ให้สิ่งที่ดีกว่าที่คนอื่นให้ไม่ได้เลย